เรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าโย ทุกขัสสะเป็นต้น ทาสของพราหมณ์หนีไปบวช ได้ยินว่าทาสคนหนึ่งของพราหมณ์นั้น เมื่อสิกขาบทอันเป็นศาสดายังไม่ทรงบัญญัติ หนีไปบวชบรรลุพระอรหันต์แล้ว พราหมณ์ค้นหาอยู่ก็ไม่พบ ในวันหนึ่งพบท่านเข้าไปบิณฑบาตกับพระศาสดาที่ระหว่างประตู ได้ยึดจีวรไว้อย่างมั่น พระศาสดาเสด็จกลับตรัสถามว่านี่อะไรกัน พราหมณ์ พราหมณ์ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภิกษุนี้เป็นทาสของข้าพระองค์ พระศาสดา พราหมณ์ ภิกษุนั่นเป็นผู้มีภาระอันปลงแล้ว เมื่อพระศาสดาตรัสว่า เป็นผู้มีภาระอันปลงแล้ว พราหมณ์กำหนดได้ว่า เป็นพระอรหันต์ เหตุนั้นเมื่อพราหมณ์กราบทูลแม้อีกว่า อย่างนั้นหรือพระโคดมผู้เจริญ พระศาสดาตรัสว่า ถูกแล้วพราหมณ์ ภิกษุนั่นเป็นผู้มีภาระอันปลงแล้ว ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้ใดในศาสนานี้แล รู้ชัดความสิ้นไปแห่งทุกข์ของตน เราเรียกผู้นั้นซึ่งมีภาระอันปลงแล้ว ผู้พรากได้แล้ว เป็นพราหมณ์ ในการจบเทศนา พราหมณ์นั้นตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว เทศนาได้เป็นประโยชน์แม้แก่ชนผู้ประชุมกันแล้ว ดังนี้แล เรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่งจบ